ไปเลยกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะในเนื่องในโอกาสเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นวาระสำคัญในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
12 สิงหาคม 2567 ค่ะภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมก็ได้รวมกันแสดงความจงรักภักดีบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ แต่วันนี้นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เปิดให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมค่ะได้รวมบันทึกเทปโทรทัศน์และบันทึกเสียงถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ค่ะสำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรครั้งนี้ค่ะเด็กแต่ว่านะคะก็มีหลายหน่วยงานมาเข้ารวมก็ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลเยาวชนจังหวัดกระบี่จังหวัดชุมพรชมรมแม่บ้านมหาดไทยและก็อีกหลายหน่วยงานค่ะได้มาเข้ารวมในการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ครับสำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรครั้งนี้นะครับจัดขึ้นระหว่าง 25 ถึง 31 กรกฎาคมวันนี้วันสุดท้ายนะมีทั้งหมด102คณะนะครับ
ค่ะ อืม
ทางนี้จะนำเผยแพร่ออกอากาศนะครับนะระหว่างวันที่ 12 สิงหาคมทาง NBT South NBT ภาคใต้นะครับแล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสถานีวิทยุโทรทัศน์และกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุราษฎร์ธานีทุกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ก็มีการบันทึกทางเทปแล้วก็บันทึกเสียงนะในการเผยแพร่ค่ะ
ขอบคุณ ทุกคณะโดยที่เดินทางมานะครับวันนี้อีกไล่คณะเลยเป็นวันสุดท้ายนะครับ
อืม ใช่ค่ะ